สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วเนาะที่เปิดจงลี่แล้วเราจะบอกว่าจะมาเปิดตู้ Eula วันนี้ตู้ Eula เข้าแล้วเนาะ เราจะมาเปิดตู้ Eula เอา สี่ศูนย์ กันหนึ่งตัวนะครับผม โดยไม่เอาอาวุธนะ งบไม่พอเนาะ ลุย สถานที่เปิดก็คือกองอัศวินนั่นเอง ให้ดูใหม่ อยู่กับจีนดันโจ เดี๋ยวครับ สี่ศูนย์ รูแรกออกเลยไหม รูแรกออกเลยไหม ไม่ออกนะครับ ไม่มีการันตีด้วยเนาะ เพราะเราได้จงลี่มาในครั้งก่อน เพราะฉะนั้นครั้งนี้ ขอให้อย่าหลุดเรทเลยเถอะ โอ้ไปดูสองตัว สิบโลนะครับ สิบ ต่อไป ยี่สิบโลนะครับ โอ้ย ยี่สิบโลมาเลยครับ อย่าหลุด อย่าหลุด ขออย่าหลุดเรทแบบได้เลย โอ้โห จีนตัวที่สาม อ๋อ ไอดีผมพักจีนแน่ๆเลยว่ะ หลุดเรทมาได้จีนตลอดเลยอ่ะ นี่อะไรเนี่ย คือออกตัวอื่นก็ได้ป่ะ ดีลงดีลุก โมนงโมนา ฉีฉีก็ยังดี โอ้โห ได้แต่จีน จีนสี่สามมันเนี่ย ไม่คิดจะออกตัวอื่นเลยอ่ะ โอ้โห อัศวิน แดนเรียไอออน มาบ่อยจริงนะเราอ่ะ หึ เนี่ยมีแล้วเนี่ย เนี่ยมายืนสองคนเลยเนี่ย เพื่อนมีแล้วมาทำไม ปวดหัวว่ะ โอ้โห ไปซื้อก่อน เอาเหรียญกาชาฟรีไปซื้อก่อน สิบเก้าครั้งอะ เติมมันสักสิบครั้งก่อน ไป เริ่มที่สิบใหม่นะครับ ตัวต่อไปเราการันตี Eula แล้ว เพราะเราหลุดมาได้จีน อืม จีนอีกแล้ว จีนสี่สามแล้ว สี่สี่เลยไหม รถต้านลม เดี๋ยวจะได้โหลดน้ำมัน มาขนาดนี้แล้ว โอ้ยเวน ขอเบิ้ลนะ ขอ Eula เบิ้ลกับจีนเลยงั้นนะ รอบนะ อันนี้สิบเนาะ ต่อไป ยี่สิบ ยี่สิบโล ยี่สิบออกเถอะ ยังไม่ออก โอ้โห เจ็บปวดรวดร้าว ไม่ออกก็ขอสี่ดาวมาเยอะหน่อย ต่อไปโหลดที่สามสิบ อ่า สามสิบ มาเถอะ มันการันตีแล้วอะ โอ้โห เซ็งว่ะ ที่เซ็งนี่คือแบบหลุด หลุดมาแล้วทำไมต้องได้จีนอะ ตัวอื่นมีตั้งเยอะทำไมไม่หลุดออกมา อืม หลุดมาก็ได้แต่จีนอะเซ็งจริงๆเลย ไม่น่ามาเปิดห้องอัศวินเลยเท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่สิบ น่าจะสี่สิบ เออซินหยานมาเยอะเหลือเกิน โอ้สี่ดาวตัวเดียวเองเหรอโอ้สี่ดาวสองพูดไม่ทันขาดคำ สี่หกแล้วมั้งเนี่ยสินยานเนี่ย ต่อไปห้าสิบมั้งห้าสิบ ทองเถอะยังไงก็ได้อยู่ได้แล้วโอ้โห เอาสูตรเอาสูตรกะการันตี กะมาการันตีเอาสูตร ครั้งที่แล้วก็หลุดจีนนะครับถ้าใครได้ดูตอนเปิดจงลี่แม่งหลุดจีนอีกอะ แม่งเป็นอะไรกับจีนวะไอ้นี่นี่ มาเถอะ มาเถอะ โอ้โหไม่มาอีก นายน้อยก็ไม่มาเลยสี่ดาวอยากได้นายน้อยอ่ะจะได้ปลดหกสักที ให้ออกแต่ซินเยี่ยนกับไบดู อ้าวมาอะไรน้อยหนึ่งตัว มาน้อยเนี่ยสี่ห้าเนี่ยเนี่ยสี่ตัวที่สี่ห้าอีกตัวหนึ่งสี่หก เฮ้อ ไอ้แรก เนี่ยจีนเนี่ยยืนข้างกันอยู่เนี่ยวีน ไป ทอง เออมาแล้วทีขอเบิ้ลได้ไหม ขอสองตัวได้ไหม ขอสองตัวเลยได้ไหม Eula เนี่ย เน็ตโคเด็ก โอ้โห Eula ตัวแรก ขอสองตัวได้ไหม โอ้โหไม่มามาตัวเดียว อะไรวะ ตัวเดียวก็ตัวเดียววะ เดียวก็ตัวเดียววะ เออ
行こう、次の目的地へ。
เนี่ยจีนเนี่ยกูมีมึงแล้วเนี่ยนี่กูมีมึงแล้วเนี่ย
いざ
เวน
勝負。
ได้มาแล้ว Eula เอ้า
風雪の縮図。
โอ้โหไปกดติดกันวีเอ็นตี มานั่งที่มึงเลยจีนจะมานั่งที่มึงออกบ่อยนะยึดที่มึงนะ ไปมองอะไรเขา ออกมาบ่อยจนเบื่อแล้ว
ジャッジメント。
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเนาะ ไปแค่นี้ เราเปิดไปกี่ครั้งวะ ผมไม่แน่ใจประมาณร้อยโลหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะ สำหรับ Eula นะครับ ซี หนึ่ง เอ้ย ซี ศูนย์ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ แผ่นหน้าไม่มีตัวหน้าเปิดเลย นะครับ ตามนี้ที่หลุดมา บ๊ายบาย